ฝ้ามันน้ำรั่วมานะครับว่าอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนหลังคาใหม่ เราต้องการให้มีการรับประกัน เพราะอันนี้เป็นการรื้อและทำใหม่ เราก็เลือกมาหลายบริษัทจนมาได้บริษัท เจ พี Premium House ครับผมปิยะมินชัยนันท์นะครับ เจ้าของบ้านตอนนี้เป็นสถาปนิกอยู่นะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท เจ พี Premium House เพราะว่าความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทีมงานของเขาทีมช่างทีมสำรวจ แต่ด้วยอายุการใช้งานของหลังคามันก็สิบกว่าปีแล้ว ฝ้ามันน้ำรั่วมานะครับ เราก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการพยายามติดต่อหาช่างที่เป็นทีมทั้งขายทั้งตั้งให้บริการหลังการขายด้วย เราก็เลือกมาหลายบริษัทจนมาได้บริษัท เจ พี Premium House ช่วยในการดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ ทีมงานเป็นมืออาชีพนะครับ วันแรกที่เจอทีมสำรวจก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างมาครบนะครับ และที่ประทับใจก็คือมีโดรนมาด้วย ซึ่งเราไม่สามารถขึ้นไปดูได้ มีวิธีเดียวที่จะทำให้เราเห็นหลังคาในภาพสูง แล้วก็มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทีมงานมืออาชีพสามารถช่วยให้เราตัดสินใจเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นได้ง่ายนะครับ ถ้าจะต้องการทำหลังคาใหม่ชิงเกิลรูฟผมแนะนำให้ใช้ เจ พี Premium House นะครับ เพราะว่าทีมงานดีจริงๆครับ
เจพี พรีเมียมเฮ้าส์ รู้จริงเรื่องหลังคาชิงเกิ้ลรูฟ